สัญญาณเตือน สงครามโลกครั้งที่ 3 กำลังจะมา และครั้งนี้ไม่ใช่หนังฮอลลีวูดนะครับ แต่มันคือเรื่องจริง คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า ช่วงต้นปี 2026 นี้ โลกเรามันเพี้ยนไปหมดแล้ว ราคาทองคำพุ่งทำนิวไฮจนต้องร้องขอชีวิต เรื่องนี้กูรูเศรษฐกิจบางท่าน เขาออกมาวิเคราะห์เลยนะครับว่า สาเหตุที่มันพุ่งขนาดนี้ ก็เพราะคนเขากำลังเทขายเงินทิ้ง เพื่อหนีไปกอดทองกันหมดไงครับ ในยามที่กลิ่นดินปืนมันโชยมาแรงขนาดนี้ นักลงทุนเขารู้ทันครับ ว่าถ้าตูมตามขึ้นมาเมื่อไหร่ เงินสดในมือ โดยเฉพาะไอ้แบงค์เขียวๆเนี่ย มันอาจกลายเป็นแค่แบงก์กงเต็ก หรือเศษกระดาษที่เอาไปพับถุงกล้วยแขกยังไม่คุ้มเลยก็ได้ แต่ทองคำมันคือของจริง มันคือพระรอดองค์สุดท้ายที่คนทั่วโลกเชื่อใจว่านี่คือทางรอด ดังนั้นกราฟทองที่พุ่งกระฉูดเนี่ย มันคือดัชนีความกลัวระดับสูงสุด ที่กำลังตะโกนบอกเราว่า ระบบโลกเดิมที่อเมริกาสร้างมา 80 ปีกำลังจะโดนธานอสทรัมป์ดีดนิ้วหายไปในพริบตาครับ ผมไปขุดข้อมูลจากนักวิชาการต่างประเทศมาครับ เขาฟันธงว่ามี 4 สัญญาณมรณะ ที่เหมือนหนังม้วนเดิม ฉายซ้ำสมัยสงครามโลกเป๊ะๆ มาเช็คกันครับว่าใครเล่นบทไหน ขั้นที่ 1 รัฐมหาอำนาจเริ่มงอแง บอกว่ากติกาไม่แฟร์ บทนี้รัสเซียรับไปเต็มๆ ตะโกนบอกชาวโลกว่าเลิกกดหัวข้าสักที ไม่งั้นมีเรื่อง ขั้นที่ 2 คือการเร่งปั๊มอาวุธเหมือนขนม ต้องยกให้จีนครับ นาทีนี้ปั๊มเรือรบจรวดออกมาไวเหมือนปั๊มลูกชิ้นทอดหน้าโรงเรียน ออกมาถี่ยิบจนนับไม่ทัน เตรียมพร้อมขั้นสุด และขั้นที่ 3 คือการฉีกกฎทิ้งทำตัวเป็นนักเลง อันนี้พระเอกของเราอเมริกายุคทรัมป์จองสัมปทานแต่เพียงผู้เดียว เขียนกฎเอง แหกกฎเอง พอสู้ไม่ได้ก็ล้มกระดาน นิสัยเหมือนเด็กเล่นขายของแล้วขี้แพ้ชวนตีชัดๆ และขั้นสุดท้ายคือกรรมการหายหัว UN กลายเป็นเสือกระดาษ ส่วนนาโต้ก็กลายเป็นจ่าเฉย ที่ตอนตัดสินยึดเขาพระวิหารให้เขมรเนี่ยแหมเสือกขึงขังจังเลยนะครับ เก่งจังกับประเทศเล็กๆเนี่ย แต่พอพี่เบิ้มเขาทะเลาะกันกลับหดหัวเงียบกริบ สภาพโลกตอนนี้ก็เหมือนตึกพัง เครนถล่มทับรถไฟที่เราได้แต่ยืนมองตาปริบๆ ผู้มีอำนาจปากว่าตาขยิบ รู้ตัวคนผิด แต่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ซึ่งนักวิชาการต่างประเทศเขาสรุปไว้เจ็บแสบเลยนะครับว่า สงครามรอบนี้ไม่ได้เกิดเพราะคนกล้า แต่เกิดเพราะคนปอดแหก ที่กลัวเสียอำนาจครับ กลัวอะไร ก็กลัวจีนกับรัสเซียจะแซงหน้าไงครับ จนทำตัวเหมือนคนไร้ศาสนา ไร้ความเมตตา แถมไร้ยางอายด้วย นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นเผด็จการในคราบประชาธิปไตย ตัวเป็นๆ ฮิตเลอร์ที่ว่าแน่ยังต้องแพ้ความแถของทรัมป์ครับ เพราะฮิตเลอร์เขาเลวแบบเปิดเผย ประกาศรบโต้งๆ แต่ทรัมป์ใช้การเลือกตั้งมาบังหน้า แล้วใช้กฎหมายเป็นข้ออ้าง ยัดข้อหาบุกประเทศชาวบ้าน นี่มันโจรใส่สูทชัดๆ แกกำลังสวมบทเป็นธานอสครับ ที่คิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่กู้ชาติ เลยจะดีดนิ้วล้างบางคนอื่นให้หายไปครึ่งโลก เพื่อให้อเมริกาอยู่รอด ดูวีรกรรมสุดแสบสิครับ กลัวเศรษฐกิจแพ้จีน ก็ประกาศรีดภาษีทั่วโลก หน้าด้านๆกะตัดขาคู่แข่ง กลัวหลังบ้านไม่ปลอดภัย ก็ไล่บี้เวเนซุเอลากับคิวบา จนแทบจะกินแกลบ แต่ที่ฮาสุดคือจะส่งทหารไปยึดเกาะกรีนแลนด์ นึกจะซื้อเกาะเหมือนซื้อขนมครก เหตุผลลึกๆ คือกลัวรัสเซียจะมายึดไปก่อน เลยรีบชิงตัดหน้า อาการหนักจนหมอไม่รับเย็บแล้วครับ ยังไม่พอ พอระแวงพวกตะวันออก แกก็ราดน้ำมันซ้ำ ขู่จะบุกอิหร่าน แถมหนุนหลังอิสราเอลแบบสุดซอย จนกาซาราบเป็นหน้ากลอง ชีวิตผู้บริสุทธิ์ต้องร่วงโรยเหมือนใบไม้ร่วง จะเกิดโศกนาฏกรรมขนาดไหน แกไม่สน สำหรับแก ชีวิตคนอื่นมีค่าแค่ตัวเลขในข่าวเท่านั้นแหละครับ และที่พีคสุดคือทำตัวเป็นโจรสลัดแห่งแคริบเบียน ไปไล่ยึดเรือน้ำมันรัสเซียกลางทะเล เหตุผลไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากหาเรื่องรัสเซียเฉยๆ โถ่ลุง นี่มันพฤติกรรมโจรวิ่งราวชัดๆ จนรัสเซียต้องตะโกนสวนกลับมาว่า เอามาคืนเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นมีเรื่องแน่ ดูยูเครนเป็นตัวอย่างสิครับ อเมริกาไปเป่าหู ยุยง เฮ้ย สู้เลยเพื่อนกี้ เราหนุนเต็มที่ พอยูเครนซัดกับรัสเซียจนเละ เสียดินแดนไปตั้งเท่าไหร่ พอเพื่อนเจ็บหนัก อเมริกาเดินมาบอกหน้าตาเฉยๆว่า เอาหยุดเถอะ เราอยากเห็นสันติภาพ โอ้โห พูดมาได้ เจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพื่อนโฉดถีบลงเหว ช่างเลวระยำใจได้ถ้วยเลยครับ แล้วดูแถวบ้านเรา ทรัมป์กำลังจะใช้มุกเดิม ไปเป่าหูไต้หวัน ยุแยงญี่ปุ่นให้ลุกมางัดกับจีน จะให้เอเชียเป็นยูเครน 2 หรือไงครับ อย่าหาทำเลย เดี๋ยวจะได้กินลูกจรวดแทนข้าว แต่ผมอยากจะเตือนธานอสทรัมป์ไว้สักนิดครับว่าทำตัวกร่างมากๆ ระวังจะจอดไม่ต้องแจว เพราะตอนนี้ทีมอเวนเจอร์ฝั่งตะวันออกเขากำลังรวมตัวกันแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้คือมวยคู่เอกที่เดิมพันด้วยโลกทั้งใบครับ มุมแดงคือธานอสทรัมป์ที่กำลังหัวเดียวกระเทียมลีบ เพื่อนเลิกคบหมดแล้ว แต่อย่าประมาทนะครับ ยิ่งโดดเดี่ยว ยิ่งบ้าเลือด ส่วนมุมน้ำเงินคือทีมอเวนเจอร์ จีนและรัสเซียที่ไม่ได้มาเล่นๆ แต่กอดคอกันแน่นปึกในนามบริกส์แถมยังแกร่งจนน่าเกรงขาม และที่สำคัญยังมีกองเชียร์เป็นชาติเล็กชาติน้อยอีกเพียบ ที่แห่กันมาอยู่ฝั่งนี้ เพราะประเทศพวกนี้โดนอเมริกาสร้างภาพว่าเป็นผู้ร้ายมาทั้งชีวิต พอลูกแกะที่โดนรังแกมารวมตัวกัน มันก็กลายเป็นฝูงพญาแกะได้เหมือนกันนะครับ เขามีคน มีน้ำมัน มีเงินหยวน ไม่ง้อดอลลาร์แล้วโว้ย กลายเป็นว่าตอนนี้ยักษ์บ้าเลือดที่ไร้เพื่อนกำลังจะพุ่งชนกับกองทัพอเวนเจอร์แห่งโลกใหม่ แรงปะทะครั้งนี้สะเทือนโลกแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ผมมีคำถามอยากชวนคุยครับ ข้อแรก ถ้าเปิดหน้าซัดกันจริงๆ คุณแทงฝั่งไหน ธานอสอเมริกา หรืออเวนเจอร์บริกส์ ข้อ 2 สรุปแล้วอเมริกาเนี่ยเป็นตำรวจโลก หรือว่าเป็นโจรในเครื่องแบบกันแน่ และข้อ 3 ถ้าวันหนึ่งจีนกับรัสเซียครองโลก ชีวิตเราจะดีขึ้นหรือบันเทิงกว่าเดิม คิดเห็นยังไง พิมพ์คอมเมนต์มาเมาท์